อาคารเล่าขาน กาลเก่า เมืองสัตการ จัดทำขึ้นภายใต้โครงการตามเฟลกชิปโปรเจกต์ของกรมธนารักษ์ เพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนาที่ราชพัสดุเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม สำนักงานธนารักษ์พื้นที่พิษณุโลก ได้คัดเลือกอาคารที่ว่าการอำเภอชาติการหลังเก่าเข้าร่วมโครงการ ซึ่งเป็นอาคารที่ปลูกสร้างบนที่ดินราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ พล30 ตำบลป่าแดง อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก มีลักษณะอาคารไม้สองชั้น ทรงมะลิลา หลังคาทรงจั่ว มีมุขด้านหน้า สำนักงานธนารักษ์พื้นที่พิษณุโลก ขอเชิญทุกท่านไปรู้จักกับประวัติความเป็นมา ของที่ว่าการอำเภอชาติการหลังเก่า เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ที่เรายืนกันอยู่นี้นะครับเป็นที่ว่าการอำเภอชาติการหลังเก่านะครับซึ่งก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2512 ในปีพ.ศ. 2566 นะยุคท่านกล้านรงค์พงศ์สิทธิคุณซึ่งเป็นนายอำเภอคนที่ 27 นะครับท่านได้มีแนวทางและร่วมกับปรึกษากับทางหัวหน้าส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนชาวอำเภอชาติการนะตั้งใจที่จะอยากจะปรับปรุง ที่ว่าการอำเภอหลังเก่านะครับงบประมาณต่างๆในการที่เราดำเนินการนะ หลักๆเราก็ใช้รูปแบบของ การร่วมแรงร่วมใจกับพี่น้องประชาชนในการทอดผ้าป่า นะครับ ในส่วนของ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่นส่วนราชการก็ร่วมแรงร่วมใจมาได้จนได้เงินประมาณ1 ล้านกว่าบาทนะครับในการปรับปรุงขึ้นมา ในส่วนของแรงงานต่างๆก็โดยมากหลักๆแล้วก็จะเป็นพี่น้องประชาชนและก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน พอเราดำเนินการปรับปรุง ซ่อมแซมเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ได้มีการเปิดทำการในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 นะครับซึ่งจะเป็นครบรอบ 55 ปีพอดีของ ที่ตั้งของอำเภอชาติการเพื่อให้เป็นพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนและบุคคลที่สนใจจะได้มาเยี่ยมชมและเห็น วิถีชีวิตความเป็นมาของพี่น้องชาวอำเภอชาติการ ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ ที่ว่าการอำเภอชาติการหลังเก่านะก็ประกอบด้วยกัน10 ห้องด้วยกันนะครับซึ่งห้องแรกก็จะเป็นห้อง พุทธบูชานะครับก็เป็นห้องที่ นำเกจิอาจารย์ต่างๆที่เราเคารพและก็กราบไหว้บูชานะครับห้องที่2ก็จะเป็นห้องของใต้ร่มพระบารมีนะครับก็เป็นการเสด็จของ พระพันปีหลวงพระบรมสารีวงศ์รวมถึงในหลวงรัชกาลที่10ของเราที่ท่านเคยเสด็จมาอำเภอชาติการ นะครับห้องประวัติความเป็นมาของที่ว่าการอำเภอชาติการว่าที่ผ่านมาอำเภอชาติการเรามีการพัฒนาการเป็นยังไงนะครับตั้งแต่ยุค โบราณจนถึงยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็ ห้องต่อไปก็เป็นห้องวิถีชีวิตของอำเภอชาติการนะครับประกอบด้วยกันทั้ง6ตำบลที่เรามีนะครับแล้วก็ห้องสุดท้ายก็จะเป็นห้องของยุทธภูมิบ้านร่มเกล้าเพราะเนื่องจากว่าอำเภอชาติการเนี่ยอยู่ติดกับสปป.ลาวนะครับเราก็มีประวัติศาสตร์ในการ สู้รบนะครับระหว่างชายแดนนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่พวกเราทำไว้ให้ รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูแล้วก็ทุกคนนะครับที่สนใจได้มาดูในส่วนของ อาคารพิพิธภัณฑ์หลังนี้ครับ
พูดถึงอาคารที่ว่าการอำเภอชาติการหลังเก่านะครับ ที่ทางสำนักงานธนารักษ์พื้นที่พิษณุโลก ได้นำเข้าโครงการต้นแบบการพัฒนาที่ราชพัสดุเชิงอนุรักษ์ วัฒนธรรมประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกรมธนารักษ์เรามีโครงการนำที่ราชพัสดุ โดยเฉพาะอาคารสิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะเป็นอาคารเก่าทรงคุณค่า ทั้งสถาปัตย์วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์มาขึ้นทะเบียนเป็นอาคารอนุรักษ์ และทางสำนักงานธนารักษ์ได้เห็นว่าอาคารดังกล่าวเข้าหลักเกณฑ์ในลักษณะว่าทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งอาจจะไม่เก่ามาก แต่เป็นอาคารที่ทรงคุณค่าทางจิตใจของประชาชนในพื้นที่ เนื่องจากเป็นอาคารที่มีการเรื่องราวเล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยสงครามร่มเกล้านะครับ และก็เป็นสถานที่ยุทธวิธีในการที่จะดำเนินการทางฝ่ายปกครอง และก็ฝ่ายความมั่นคงครับ อาคารดังกล่าวเนี่ยทางอำเภอหรือกรมการปกครองได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ และดำเนินโครงการในลักษณะเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนของทางฝ่ายผู้ใช้ประโยชน์ก็คือกรมการปกครองโดยอำเภอชาติการ ลักษณะเป็นการต่อยอดและขับเคลื่อนให้เกิดมูลค่าเพิ่มในอาคารสิ่งก่อสร้างที่เป็นที่ราชพัสดุนะครับ จึงเป็นที่มาในการที่เรานำเสนออาคารราชพัสดุหลังเก่านี้ครับ มาเข้าสู่โครงการ flagship เรือธง 1 ใน 15 flagship ที่กรมธนารักษ์กำลังขับเคลื่อนอยู่ครับ
สำนักงานธนารักษ์พื้นที่พิษณุโลก ร่วมกับอำเภอชาติการ และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาที่ราชพัสดุเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมร่วมกัน โดยใช้หลักเกณฑ์แนวคิด 5 ป คือ ปรับ เปลี่ยน เปิด เป็น ปราด ปรับ ปรับปรุงอาคารที่ว่าการอำเภอที่มีสภาพทรุดโทรมไม่สามารถใช้งานได้ ให้กลับมาอยู่ในสภาพใช้ประโยชน์ได้ โดยได้รับความร่วมมือของคนในชุมชน ในการบูรณะซ่อมแซมอาคารครั้งนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนอาคารที่ว่าการอำเภอให้เป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน เพื่อบอกเล่าประวัติศาสตร์ ประเพณีวิถีชีวิต วัฒนธรรมของประชาชนในพื้นที่อำเภอชาติการ เปิด เปิดอาคารให้เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ รวมถึงวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนในชุมชนทั้ง 6 ตำบลของอำเภอชาติการ แก่สู่ชนรุ่นหลัง และเป็นศูนย์กลางจำหน่ายสินค้าของชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในครั้งนี้ เป็นจุดเชื่อมโยงการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวทางธรรมชาติในอำเภอชาติตระการ เช่น สวนสาธารณะเจ้าพ่อปู่ทิดน้อย ศูนย์รวมใจของคนในอำเภอชาติตระการ ศูนย์การเรียนรู้ภูทับสี่บ้านน้ำจวง แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ปราชญ์ ปราชญ์ชาวบ้าน สาธิตการทำผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่น การทอผ้ากี่กระตุก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดพิษณุโลก และมีลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ รวมไปถึงสินค้าโอท็อปชุมชน เช่น กล้วยกวน มะขามสี่รส เพื่อสร้างการรับรู้วิถีชุมชนให้กับผู้ที่สนใจ สำนักงานธนารักษ์พื้นที่พิษณุโลก โดยร่วมกับอำเภอชาติตระการและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง มีแผนการพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนโครงการดังนี้ 1. จัดทำรายละเอียดข้อมูลของห้องจัดแสดงให้มีความชัดเจน 2. จัดทำแผนที่ท่องเที่ยว แสดงความเชื่อมโยงจากอาคารพิพิธภัณฑ์ไปแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและกลุ่มอาชีพผู้ผลิตสินค้าชุมชน 3. จัดทำกิจกรรมทุกวันจันทร์ ด้วยการนำผลิตภัณฑ์ของชุมชนหมุนเวียนเข้าร่วมจำหน่ายผลิตภัณฑ์ การพัฒนาที่ราชพัสดุเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้ที่ราชพัสดุที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ได้รับการพัฒนาเชิงอนุรักษ์อย่างยั่งยืนต่อไป